สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันนะฮะในรายการพิเศษใส่ข่าวเพิ่มข้อมูลเติมแนวคิดกับศิรวิทย์ชัยเกษม พบกันเป็น อี พี ที่สองนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า คือตอนเนี้ยโรคมันยังอยู่มันกลายเป็นโรคประจำถิ่น แล้วก็มันก็มีสายพันธุ์โอมิครอนที่แตกแยกย่อยไปอีก แต่ทีนี้มันมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งอันนี้เป็นคำถามคือสมมุติว่าในในระหว่างเนี้ยที่โควิดมันยังอยู่ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นแค่หวัดธรรมดา แล้วเราตรวจ ATK เนี่ยมันจะขึ้น สอง ขีดไหม แล้วก็คิดว่าคงเป็นแค่หวัดธรรมดา แต่ไม่กล้าตรวจเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้างานไม่ได้ไปงานไม่ได้ ถ้าตรวจขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันต้องขึ้น สอง ขีดเหมือนกันแน่ๆเลย มาดูกันชัดๆนะฮะว่าถ้าเกิดว่าตรวจ ATK สำหรับคนที่เป็นหวัดธรรมดาเนี่ย จะขึ้น สอง ขีดจริงไหมนะฮะ งั้นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ไข้หวัด ไข้หวัดธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับตามหลักทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่าเกิดจาก ไรโนไวรัส อันนี้คือไข้หวัดธรรมดา ส่วนไข้หวัดใหญ่เกิดจากไวรัสอินฟลูเอนซ่านะฮะ แล้วก็โรคโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ระบาดกันอยู่ตอนนี้ มีต้นเหตุมาจากโคโรนาไวรัส หรือว่าไวรัส ซาร์สโควี ทู หรือว่าที่เขียนเป็นตัวย่อ เอส เอ อาร์ เอส เนี่ยขีด ซี โอ วี ขีดเลขสอง ที่ที่เราจะเห็นกันในข้างๆกล่อง ATK ถูกไหมฮะ คือตามหลักก่อน สามตัวเนี้ยไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดใหญ่ แล้วก็โควิด สิบเก้า มีที่มาของไวรัสที่ไม่เหมือนกัน พอจะเริ่มเห็นโครงแล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้เนี่ยเท่ากับว่าทั้งสามโรคนี้เนี่ยเป็นการติดเชื้อจากไวรัสคนละตัวกันนะครับ พอมาดูที่ชุดตรวจ ATK ที่ทำขึ้นมานะฮะ ชุดตรวจ ATK เนี่ยถูกผลิตแล้วก็ถูกสร้างถูกคิดขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจหาเชื้อ ไวรัส ซาร์สโควี ทู ที่ที่เรียกว่ามันเป็นที่มาของโรคโควิด สิบเก้า มันออกแบบมาอย่างนี้เลยว่าจะตรวจหาให้เจอให้ได้เนี่ยตรวจต้องตรวจเจอโควิด ทู ตรงนี้ให้เจอนะฮะ ซึ่ง ชุดตรวจ ATK แบบ Antigen Test Kit ที่มีขายกันทั่วไปนะฮะ ก็จะไปตรวจหาหรือว่าไปจับเอาแอนติเจนของเชื้อ ส่วนการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยมันจะเป็นการตรวจที่ลงลึกเข้าไป เป็นการหาสารพันธุกรรม ซึ่งก็จะแตกต่างกัน แต่ว่านั้นก็ผลก็จะชัดเจนกว่า ทีนี้ย้อนกลับมาที่ ATK อย่างที่บอกนะ ATK ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจหาเชื้อ ที่มาจากโคโรนาไวรัสโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถามว่าเราเอาไปตรวจสำหรับคนที่เป็นไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดใหญ่ แล้วจะติดแล้วจะขึ้น สอง ขีดเหมือนกันไหม แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยฮะ ยกเว้น ตรวจผิดหรืออาจจะมีสารปนเปื้อนอะไรบางอย่าง หรือ เทคนิคในการแหย่โพรงจมูกอะไรอย่างเงี้ยที่เวลาเราอาจจะทำไม่ถูกขั้นตอนมันอาจจะให้ผลเนี่ยที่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 ไม่ถูกต้องได้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ลองตรวจซ้ำแต่ถ้าตรวจซ้ำอีกแล้วก็มั่นใจว่าเฮ้ยฉันทำถูกแล้ว ฉันก็แยงไปจนถึงแบบโอ้โหจะลงไปในคออยู่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ต้องไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำถ้าแบบนั้นเนี่ยก็จะเสี่ยงที่จะเป็นโควิด สิบเก้า มากกว่า แต่คำถามของคลิปนี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแค่ไข้หวัดใหญ่ธรรมดา หรือไข้หวัดเนี่ยจะ ตรวจแล้วเป็นสองขีดไหมจะขึ้นสองขีดผลจะเป็นบวกไหมแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับหรือเป็นไปไม่ได้เลยมากกว่าก็คือพูดง่ายๆไม่ต้องห่วงฮะถ้าเกิดว่าใครที่จำเป็นจะต้องตรวจ ATK ตรวจแล้วรับรองนะฮะว่าจะไม่ขึ้นสองขีดอย่างแน่นอนปล ยกเว้นตรวจผิดหรือว่าคุณมีเชื้อโควิด สิบเก้า จริงๆนี่เป็นข้อมูลจากทางการแพทย์นะครับที่เทคเอามาเล่าแล้วก็สรุปให้ฟังนะฮะกันในพิเศษใส่ข่าวเห็นไหมครับพิเศษใส่ข่าวก็จะพิเศษที่เป็นมากกว่าข่าว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับสำหรับพิเศษใส่ข่าวนะฮะหรือว่าใครอยากจะให้เอาเรื่องไหนมา พูดคุยหรือว่ามาเติมข้อมูลเพิ่มสาระกันแบบนี้นะฮะก็คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ